เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์ กูว่าไม่รอดวันนี้ ควยอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรของมึงวะ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย เว้ยอย่าแซงเลยเฮ้ย เฮ้ย บ้าปะเนี่ย เฮ้ย ควย สัตว์ ควยเมาแน่เลย ตรงนี้ ควยดูดิไปนู่น ควย จอดไหม จอดเถอะลุง ล่วงคลองไหมเนี่ย เออออฟ อยู่ลุ้นกับกูดิกูจะลุ้นเนี่ย โว้ย โว้ย ไอ้ ไอ้เหี้ย โว้ยดูดิ จะรอดไหม โว้ย โว้ยเอ้ยสงสารแกว่ะ โอ้ยเฮียขยันแซงเกินเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วคุย ลุง ลุง มึงจอดเลย ลุงจอด จอดจอด จอดจอด พี่ไหวป่ะครับพี่ เมาเมาป่ะพี่ ไหวเปล่า
โอ้ไหว
ไม่ไม่พี่ผมเห็นพี่จะโดนรถชนน่ะ ไหวเปล่าผมไม่ส่งป่ะ
อ๋อไม่ต้อง
พี่ไปเมาที่ไหนมาเนี่ย ไปไปกินที่ไหนมา
เอาไม่เกี่ยวดิ
พามาผมไม่ส่งผมไม่ส่งบ้านพี่อยู่ไหนครับ หัวสังป่ะ
เนาะ
หัวสังป่ะบ้านพี่อยู่ไหน
ไอ้รถชน
ไม่ พี่เมื่อกี้พี่ขับไปกลางถนนหน้าเกือบชนเกือบโดนรถชนผมว่าพี่ไม่ไหวหรอก ขึ้นรถผมดีกว่า
โอ้อะไรเนี่ยต้องผมไม่เอามาแล้ว
ไหนตรงไหน
วันนี้ถึงมาแล้ว
วัดเนี้ยนะ
อ่า
ไอ้วัดต้นลงเนี่ยนะ
อ่า
พี่ขับดีๆนะพี่ขับในเส้นขาวนะ
อ่า
โอเคไปดีพี่ ผมเลี้ยวเข้าตรงนี้แล้ว
อ๋อ
ไหวปะเนี่ย
อ๋อไหว
โอเค ไหวนะพี่ผมเห็นพี่ไม่ไหวนะ <laughs> ไหววะเนี่ย
ไหวนี่ถึงมาแล้วเอาลูกไข่แกเต็มเต็ม
ไม่เอาผมบีบแกพี่ก็ออกไปเลนนู้นผมเสียวสิบล้อลากพี่ดิ เออไปดี เส้นขาวนะพี่นะ
เอาขอบคุณ ขอบคุณ
ฮะ
ขอบคุณ
ครับไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องขอบคุณหรอก ไปดีๆนี่เส้นขาวนะในเส้นขาวนะ
อ๋อ
โอเคจัดไปอย่าออกเส้นขาวแล้วเลี้ยวเข้าวัดเลยนะ
เออเขาวันนี้
เออเข้าวัดโอเค ไอ้สัตว์